สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่องวันวานสุดอาภัพเป็นของสำนักพิมพ์เฟิร์สออกมาด้วยกันทั้งหมด 1 เล่มแล้วราคาปกจะอยู่ที่ 320 บาท สำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆของวันวานสุดอาภัพจะเป็นเรื่องราวของพระเอกหรือชายหนุ่มที่มีชื่อว่าวาชุ วาชุเขาเป็นชาวบ้านธรรมดา เขามีความฝันว่าพออายุ 15 ปีซึ่งเป็นผู้ใหญ่ อายุบรรลุนิติภาวะเขาจะแต่งงานกับเพื่อนสมัยเด็กก็คืออาเรีย แต่ปรากฏว่าอาเรียกลับกลายเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ แล้วพอทางโบสถ์ล้อมรับเธอต้องออกเดินทางไปปราบจอมมารกับผู้กล้า ตัวของวาชุก็คิดที่จะติดตามอาเรียไปด้วย เพราะเขาไม่อยากจะแยกจากหญิงสาวอันเป็นที่รัก แต่ว่าในการที่เขาจะติดตามไปมันทำให้ผู้กล้าไม่พอใจ เขาจึงได้สู้กับผู้กล้า และก็พบกับความพ่ายแพ้ หลังจากที่ วาชุพ่ายแพ้เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านทั่วไป 2 ปีจนอายุ 15 ปรากฏว่าผู้กล้าสามารถปราบจอมมารได้และกลับมาพร้อมกับอาเรีย แต่สิ่งที่ผู้กล้าทำก็คือ เขากลับขออาเรียแต่งงานทำให้ตัวของวาชุเกิดอาการช็อกและหนีออกจากบ้าน ตอนที่เขาหนีออกจากบ้านเขาวิ่งออกไปแบบมั่วๆไม่รู้ทิศทางกลับไปยังป่าใหญ่กลางทวีปอาณาจักรของวาชุเนี่ยจะอยู่ทางใต้นะครับผมเขาวิ่งขึ้นไปทางกลางทวีปก็ไปพบกับป่าใหญ่ที่มี monster ระดับ rank A กับ rank S ตอนแรกเขาก็พบ monster ปลากับ monster แมวทั่วไปเขาไม่สามารถต่อสู้ได้ เขาก็เลยหลบหนีไป และอาศัยการกินอาหารโดยการกินเศษซากของอาหารที่พวก monster มันทิ้งไว้ มันก็เกิดทำให้ร่างกายเขาผิดปกติ พร้อมกับอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยขณะที่เขากำลังนอนแบบหมดแรงอยู่ มันก็จะมีแสงประหลาดเข้ามาในร่างกายเขาทำให้เขาทราบภายหลังว่ามันคือเทพธิดา ผลจากการเทพธิดามาอยู่ในร่างกายเขามันก็เลยทำให้เกิดหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงไป อย่างค่า status นะครับผมค่า status ปกติของคนเนี่ยจะเป็นตัวเลขอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยพอเทพธิดาเข้าไปอยู่ค่า status เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือ HP เนี่ยกลายเป็นอ่อนแอ MP ไม่มีนะ ค่าพลังโจมตีกลายเป็นพยายามเข้านะ พลังป้องกันก็คือเกราะกระดาษ ค่าความฉลาดก็คือไร้ความหมาย ค่าป้องกันเวทมนต์ก็คือห้ามไปโดนเข้าเด็ดขาด ค่าความเร็วก็คือธรรมดา ค่าความชำนาญก็คือหวังว่าจะพัฒนานะครับผมมันเป็น status ที่แปลกประหลาดปกติมันจะเป็นตัวเลขไง ทีนี้เองมันจะมี skill นะครับผม skill ที่เขาไม่มั่นใจว่ามันมาจากไหนคือสวาปามก็คือกินทุกสิ่งทุกอย่างไง แล้ว skill เนี้ยมันทำให้เขากิน monster เข้าไป มันจะได้ status ของ monster มาเล็กน้อย เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อย จนกระทั่งวันหนึ่งผ่านไปประมาณสักปีกว่าๆเนี่ยเขาก็มาตรวจดูอีกทีหนึ่งค่า status ของเขาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะ มันก็จะกลายเป็น HP คือเพิ่มขึ้นมากพอสมควร MP คือไม่มีตัดใจเถอะนะ พลังโจมตีพอจะล้มหมีได้แล้ว พลังป้องกันร่างนี้มันเหล็กไหลชัด
วายพลังโจมตีเวท
ๆยังคงไร้ความหมาย ความชำนาญก็คือพอจะทนได้ในระดับหนึ่ง ค่าพลังป้องกันเวทมนต์ก็คือพอจะทนได้ในระดับหนึ่ง ความเร็วค่อนข้างเร็ว ความชำนาญนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แล้ว skill เฉพาะตัวนะครับผมที่มีเพิ่มมาก็เป็นวรยุทธ์แล้วก็มีนักกิน นักกินมันก็จะช่วยสามารถทำให้เพิ่ม status ได้ระดับกลางจากการกิน แน่นอนว่ามันก็จะมี status ที่เพิ่มขึ้นมาจากการกินไม่เรื่องของเขาก็คือว่าจะเป็นการชำระล้างพิษอะไรพวกนี้ลบสภาพผิดปกติพอผ่านไป 2 ปี ด้วยความที่กินไม่เลิกนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่ากิน monster กินอะไรเพราะหลังๆนี้เขาเริ่มเก่งขึ้นเขาก็สามารถสู้ชนะ monster แล้วก็กินแล้วก็ได้ความสามารถมา สิ่งที่แตกต่างเลยคือความเป็นมนุษย์เนี่ยเหลือแค่ 88%
HP ทนได้ทุกอย่างเลยล่ะ
MP ก็คือศูนย์ค่า พลังโจมตีแค่หมัดเดียวก็ทำลายดวงดาวได้ พลังป้องกันขนาดดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ยังหัก
พลังโจมตีเวทใช้เวทมนต์ไม่ได้หรอก
พลังป้องกันเวทมนต์เวทมนต์ไร้ความหมาย ความเร็วคิดว่าคงเร็วกว่าแสงไม่หรอกมั้ง ความชำนาญเทียบเท่าศิลปินใหญ่ที่จารึกชื่อเอาไว้ในประวัติศาสตร์ไม่ก็สูงกว่า ส่วน skill นะครับผมที่มันพัฒนาขึ้นมาอีกก็คือวรยุทธ์เนี่ยมันกลายเป็นเลเวล 8 ไปแล้ว สัมผัสเขาลางก็คือลางกับทองเนี่ยมันเป็นเลเวล max skill อีกตัวหนึ่งก็คือยอดนักกิน คือถ้าเกิดกิน monster หรือกินอสูรนี่จะได้ status ขั้นสูง ลบล้างภาวะผิดปกติทั้งหมด เห็นไหมคือตรงนี้มันทำให้ตัวของวาชูนะครับผมกลายเป็นไร้เทียมทานไปเลย พอเขาไร้เทียมทานไปเขาก็เปลี่ยนความคิดว่าเขาจะขึ้นไปยอดเขา ลองไปสู้กับ monster เก่งๆดู แล้วก็ได้พบกับ ราชามังกรดำนะครับแรกนิช หลังจากการต่อสู้เขาสามารถเอาชนะราชามังกรดำได้อย่างง่ายดายแล้วราชามังกรดำพอฟื้นมาก็กลายเป็นเพื่อนเขาก็พาไปยังบ้าน พอพาไปยังบ้านเขาจะหาเสื้อผ้าให้ เพราะว่าตอนที่ใช้ไฟเบสเนี่ยมันเผาเสื้อผ้าเขาจนหมดล่อนจ้อนกลายเป็นตัวเปล่าเปลือย แต่กลับไม่สามารถทำอะไรวายุได้ก็เลยต้องไปหาเสื้อผ้าไปชดใช้ให้ พอกลับไปยังปราสาทของราชามังกรดำก็ได้พบกับลูกมังกรตัวหนึ่งชื่อเมอา
โดยตัวเมอาจะติดวาชุมาก
ตัวแม่นี่ก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับผมซึ่งชื่อเมลเนี่ยเพราะมันถึงเวลาแล้วที่ตัวของเมอาจะต้องลงจากเขาเนี่ยเพื่อไปหาประสบการณ์ ก็เลยมีความคิดว่าจะให้วาชุเนี่ยพาไปด้วย เพราะว่าจะให้เป็นคนดูแลเมอาแน่นอนว่าก็มองไกลๆว่าตัววาชุเนี่ยนะเป็นลูกเขยไปแล้วนะครับผมในขณะที่ตัวพ่อก็สงสารไม่ค่อยอยากให้ออกไป วาชุก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยเขาจะได้พบกับเพื่อนของมังกรดำแร็กนิกซึ่งก็จะมีอยู่4คนโดยทั้ง4คนรวมกับมังกรดำเนี่ยรวมเป็น5ก็คือจะเป็น5ผู้แข็งแกร่งที่สุดในบนภูเขาที่ทวีปกลางนะมันก็จะมีมนุษย์สัตว์ป่าที่เป็นราชสีห์มี Necromancer ซึ่งเป็นโครงกระดูกมีมนุษย์มารแล้วก็มีเอลลามกอ่ะมันจะใช้ชื่อว่า
ไฮเอลมกไม่ยอมใช้ชื่อว่าไฮเอล
เป็นการผสมคำระหว่างว่า High Elf กับคำว่าลามก
เป็นคำว่าไฮเอลมก
ในระหว่างพูดคุยกันอยู่ตัวของ Necromancer พอฟังประวัติ
ของวาชุ
โชคช้ำระกำจากหญิงสาวคนรักที่เป็นเพื่อนในอดีตก็เลยเสนอว่างั้นก็สร้างฮาเร็มมันเลยสิด้วยความแข็งแกร่งของ
วาชุสามารถสร้างฮาเร็มได้อยู่แล้ว
ตัววาชุตอนแรกที่ไม่ฉุกใจคิดอะไรก็เลยมีความเชื่อว่าสร้างฮาเร็มก็ดีเหมือนกันนะเพราะเหมือนเป็นการเอาคืนอย่างหนึ่งของชายหนุ่มที่อกหักนะครับนกประจำเขาก็เลยออกเดินทางไปโดยมีจุดเป้าหมายคือการสร้างฮาเร็มซึ่งตรงนี้มันก็จะคุยกับเทพธิดาโดยตัวของเทพธิดาเนี่ยจะอาศัยอยู่ในกิลด์การ์ดของเขาก็เวลาคุยกันก็คุยกันนะครับนายเทพธิดาก็บอกว่าตอนนี้ก็มีฮาเร็มอยู่2คนแล้วนี่ก็คือตัวเทพธิดากับตัวมังกร AR ซึ่งวาชุก็บอกว่าอยากได้อะไรที่มันเป็นคนนะจริงๆมันก็ต่อไปมันก็ไม่ใช่คนหรอกทีนี้เมื่อเขาเดินทางไปได้สักเล็กหน่อยเขาก็ไปเจอหมู่บ้านเอลในระหว่างนั้นมันก็มีลูกธนูพุ่งมา ทำให้เขารับไปแล้วตอนคิดว่ามันจะเป็นศัตรูพอวิ่งตามลูกธนูไปก็พบว่า มันมีคนที่ท่าทางเหมือนโจรเนี่ยกำลังจับเด็กสาวชาวเอลอยู่แล้วก็มีเอลอยู่3คนกำลังจะช่วยเหลือเด็กเขาก็เลยจัดการโจรและช่วยเหลือเด็กไปหนึ่งในเอลสาวที่ได้ช่วยเหลือเด็กเธอเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านเอลนะครับเธอมีชื่อว่า ซาโรนานะครับผมอาจจะเป็นคนนี้ ซาโรนานะครับเอลสาวแน่นอนว่าซาโรนาก็จะมีคนที่ไม่พอใจเธอผมเห็นว่าเป็นเพื่อนที่ฉาซาโรนาไงที่ว่าซาโรนาทำอะไรก็เก่งไปหมดเขาก็เลยวางแผนทำร้ายซาโรนาตอนแรกก็กะใช้แมงป่องมาทำร้ายแต่ตัววาชุเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือจนกระทั่งล่าสุดเขาก็มาท้าประลองกับตัวซาโรนา การประลองในครั้งนี้มันก็จะทำให้ตัวของซาโรนาเนี่ยไม่อยากเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยพอแพ้แล้วก็จะออกไปจากหมู่บ้านซึ่งในตอนนี้ตัวของซาโรนานี่ก็จะสนิทกับวาชุนะครับผมเพราะใครๆก็รู้ออกว่าวาชุเนี่ยชอบซาโรนาเพราะพฤติกรรมมันเห็นนะครับผมให้ชัดเจนแล้วก็มีฉากประเภทฉากที่เรียกว่าฉากที่เราจะเห็นกันทั่วไปในตาม ฉากอาบน้ำเนี่ยก็จะมีการเจอกันนะครับผมอาบน้ำกำลังทานแล้วพระเอกกับนางเอกก็เจอกันซึ่งการ์ตูนเนี่ยมันมี2เวอร์ชันมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมของเวอร์ชัน reboot นี่จะเห็นมากกว่าไม่ใช่ คืนก่อนการประลองตัวของซาโรน่าก็จะมาดื่มเหล้าเหมือนกับว่าคิดว่าวาชูเนี่ยเป็นที่พึ่ง เพราะว่าเธอตัดสินใจที่จะประลองในการประลองก็จะมีการสร้างอาณาเขตของพวกเอลฟ์ทำให้คนอื่นไม่สามารถเข้าไปขัดขวางได้ แต่ไม่คาดคิดว่าตัวของคู่ต่อสู้ของซาโลน่ากลับใช้เวทมนต์เรียกอสูรมามากมายเพื่อทำลายล้างหมู่บ้าน แล้วก็กินลูกแก้วเข้าไปทำให้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดนะครับผมหรือเป็นมนุษย์มารตัวของวาชุก็เลยช่วยจัดการอสูรนั้นจนเสร็จสิ้น แถมทำลายบาเรียเข้าไปช่วยซาโลน่าก็ยิ่งเป็นการเพิ่มค่าความประทับใจ ในระหว่างนั้นเองก็มีการบอกว่าเพราะว่าชอบซาโลน่าจึงไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้ตาย หลังจากสามารถจัดการศัตรูได้ปรากฏว่าตัวของซาโรน่าก็ปฏิเสธวาชุนะครับผมเพราะว่าเธอเคยสาบานไว้กับพ่อแล้วว่าเธอจะพิทักษ์ป่า เธอจะพิทักษ์หมู่บ้านพูดง่ายๆคือพระเอกก็เลยนกครั้งแรกนะครับผมหลังจากที่ลงจากเขามาทำให้พระเอกเนี่ยวิ่งหนีออกไป ก็จะมีช่วงที่หมดอะไรแต่อย่างไม่กินอะไรอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะได้ตัวเมียอาเนี่ยคอยปลอบใจ แต่ตรงนี้มันก็จะมีบทย่อยของซาโรน่านะคือซาโรน่าก็จะได้รับคำช่วยเหลือจากบรรดาเพื่อนๆในหมู่บ้านบอกว่าพวกหมู่บ้านเอลฟ์เนี่ยสามารถอยู่กันได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเธอ ทุกคนก็มีความเก่งกาจก็เลยทำให้ตัวของซาโรน่าคิดที่จะออกเดินทางไป ในตรงนี้เองมันก็จะมีจุดแตกต่างนะครับกับเวอร์ชัน reboot นะการ์ตูนเวอร์ชันมันจะมี2เวอร์ชันคือเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชัน reboot ตัวซาโรน่าเนี่ยจะเดินทางไปกับเอลฟ์2คนซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ก็คือเป็นเอลฟ์ที่เจอตอนแรกนะครับผมจะเป็นเอลฟ์ฝาแฝดชายหญิง ซึ่งตัวซาโรน่าก็จะไม่ค่อยไว้ใจ เพราะว่าตัวเอลฟ์ฝาแฝดที่เป็นผู้หญิงก็จะเป็นพวกลายเงียบไง
ตัวซาโรน่าระแวงว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะแอบชอบวาชุเหมือนกัน
แต่เธอก็ตัดสินใจแล้วว่ายังไงก็ขอก่อนละกัน เพราะว่าเธอตัดสินใจแล้วที่จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งในฮาเร็มของฟาชุนะครับผมแต่ว่าตัวซาโรน่าก็ยังไม่เดินทางไปเพราะเธอต้องเตรียมตัวที่เดินทางไปอยู่ต้องเก็บข้าวของต้องฝากฝันงานอะไรพวกนี้นะในขณะเดียวกันทางด้านวาชุเมื่อเขาหายจากอาการจิตตกนะครับผมพูดง่ายคือโดนผู้หญิงหักหกนะเขาก็เลยเดินทางไปเมืองแรกที่ใกล้ในเมืองนี้เองเขาก็ไปยังกิลด์นักผจญภัยพอไปถึงกิลด์นักผจญภัยเขาก็ได้แนะนำให้ไปยังโรงแรมโรงแรมนึงสำหรับพวกคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ซึ่งอยู่ตรงข้ามกิลด์ เขาก็ไปพักที่นั่นวันแรกก็ได้พักฟรีเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้มันจะช่วยเหลือนักผจญภัยที่แบบว่ามือใหม่ ที่โรงแรมแห่งนี้ก็จะมีเจ้าของกิจการเป็นผู้หญิงแล้วก็มีลูกสาวแต่ในขณะที่เขากำลังกินข้าวอยู่นั้นปรากฏว่ามีนักผจญภัยระดับ A เนี่ยกำลังหาเรื่องบอกว่าอาหารมันไม่อร่อย ทำให้ตัววาชูเนี่ยออกไปต่อสู้แต่จริงๆนะครับคนที่จัดการศัตรูก็คือเมอานะครับผมเพราะว่าในระหว่างต่อสู้เวทของพวกนักผจญภัยแรงเอมันไปโจมตีใส่เด็กทำให้ขนมที่กำลังจะให้เมอาเนี่ยมันตกเมอาโกรธก็เลยโจมตีศัตรูไปผลก็เลยทำให้เมอากลายเป็นที่ชื่นชมของเมืองกลายเป็นที่ชื่นชมของเด็กๆพระเอกนะครับที่คิดจะโชว์เทพโทเทพเนี่ยกลายเป็นเห็บมังกรบ้างกลายเป็น ลูกกระจอกมังกรบ้างนะครับผมเพราะใครๆคิดว่าพระเอกเป็นคนที่ใช้เวทมนต์อสูรหรือเป็นผู้เลี้ยงมังกรไงพูดง่ายคือมังกรเก่งพระเอกมันกระจอกและทีนี้เองพอพระเอกเป็นผู้ใช้มังกร ก็ปรากฏว่ามันจะมีมังกรเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเมือง แล้วคนที่ควรจะรับหน้าที่ไปจัดการมังกรก็คือพวกนักผจญภัยแรงเอมมันก็เลยทำให้พระเอกต้องไปสำรวจแทน ซึ่ง guild master ของกิลด์นักผจญภัยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นชายหัวโล้น เป็นสามีของเจ้าของโรงแรมนะครับ ชื่อเรแกน และก็เป็นพ่อของเด็กสาวนะครับ ผมชื่อลูล่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ เป็นพ่อครัวด้วยก็เลยมาขอร้องพระเอกเพราะพระเอกเนี่ยมีมังกรอยู่คิดว่าน่าจะไปสู้กับมังกรได้ ในระหว่างที่พระเอกไปสำรวจแทนกิลด์นักผจญภัยที่เขาจัดการนะเขาก็ได้พบกับแม่ของเมอาเพราะอะไรเพราะว่าตัวพ่อนะครับมังกรดำเนี่ยมันทะเลาะกับเมียนะครับผมเพราะว่ามันไปหลีสาวอะ แม่ก็เลยไม่พอใจก็เลยงอนนะครับกลับมาบ้านเกิดของตนเองซึ่งเป็นถ้ำที่อยู่ใกล้ๆเมืองนี้พระเอกก็เลยพาตัวมังกรดำมาเพื่อมาขอโทษเมียตัวมังกรดำตอนแรกก็เหมือนแบบศักดิ์ศรีไงเป็นราชามังกรจะไม่ยอมขอโทษเมียครับผมก็พระเอกก็กล่อมจนมาได้พอมาเจอปุ๊บก็มาเจอแม่ยายแม่ยายที่เป็นอดีตราชินีมังกรทำเอาราชามังกรดำนะครับต้องคุกเข่าครับพูดง่ายคือเหมือนกับว่าเป็นสามีต้องมาขอโทษภรรยากับแม่ยายครับผมก่อนที่ทุกคนเนี่ยตกลงใจกันว่าจะมาพักอาศัยอยู่ในเมืองคือมาเที่ยวเมืองนี้ก่อนเพราะว่ากลับป่าไปมันก็ไม่มีอะไรไงก็เลยพักอาศัยอยู่ในเมืองแล้วกันมาเที่ยวเมืองมนุษย์เล่นพอไปรายงานปุ๊บก็ทำให้ตัวราชามังกรดำเนี่ยสนิทกับตัวเลแกนเพราะอะไรเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคุณพ่อที่รักลูกสาวเห่อลูกสาวเหมือนกันห่วงลูกสาวเลยกินเหล้ากงเหล้ากันถูกคอ ในระหว่างนั้นเองตัวเลแกนเนี่ยก็ได้ขอให้ตัวของวาชูเนี่ยไปทำงานงานหนึ่งงานนั้นก็คือการคุ้มครองตัว ตาต้านะครับผมตาต้าเนี่ยเธอเป็นลูกสาวพ่อค้าแต่ว่าโดนเจ้าเมืองนี้วางแผนทำให้ครอบครัวเธอมีหนี้สินเธอจึงมาขายบริการนะครับผมเพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้แต่ตัวเจ้าเมืองก็ยังไม่ลดละความพยายาม ตัวเจ้าเมืองยังคิดว่าจะครอบครองเธอพูดง่ายๆคือใช้กำลังแย่งชิงในขณะที่ตัวเลแกนกับตัวเจ้าของสถานบริการนะครับผมก็มีความคิดว่าหาคนมาคุ้มกันคนคุ้มกันตอนแรกก็เป็นมนุษย์แมวนะก็มีความเก่งกาจเป็นนักผจญภัยแรงเอแต่ทีนี้มันก็มีเวลาที่ไม่ว่างก็เลยเอาตัววาชูเนี่ยมาช่วยตัวตาต้าตอนแรกก็คิดว่าจะผูกสัมพันธ์โดยการมีอะไรกับวาชูแต่วาชูเนี่ยมันไม่มี skill ต้านการเหล้าเพราะมันไม่เคยกินเหล้าบนภูเขาไงมันก็เลยกินแล้วหลับไปก็เลยไม่มีอะไรกันแต่ทีนี้เองมันก็จะมีงานในฐานะกิลด์นักผจญภัยมันก็จะมีปีศาจที่ได้รับพิษอยู่ตัวหนึ่งแล้วเวลามันเดินไปไหนมันก็จะเป็นบึงพิษ ตัววาชูก็เลยไปจัดการปีศาจและก็ดื่มน้ำจากบึงพิษหมดทำให้ช่วยป่าไว้ในตรงนี้เองมันก็ทำให้ตัวของวาชูนะครับผมได้เทพธิดาอีกองค์หนึ่งคือแม่ธรณีนะครับผมพร้อมกับค่าความสามารถของวาชูเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นอีกความเป็นมนุษย์นะครับความบริสุทธิ์มันอยู่ที่ 78% มันหายไป 10% นะ HP ต้องทำยังไงถึงจะตายเนี่ย MP ก็คือเป็น0พลังโจมตีก็เหมือนเดิมครับแค่หมัดเดียวก็ทำลายดวงดาวได้พลังป้องกันขนาดดาบเทวะก็ยังฟันไม่เข้านะครับเปลี่ยนจากดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นดาบเทวะเวทมนต์ ใช้เวทมนต์ไม่ได้หรอกพลังป้องกันเวทมนต์เวทมนต์จะมีบาดเจ็บบ้างไหมนะความเร็วคิดว่าคงเร็วกว่าแสนไม่ละมั้งอันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครับผมส่วนความชำนาญก็คือเทียบเท่าศิลปินใหญ่ที่จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์หรือไม่ก็สูงกว่า skill อื่นก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ตรงนี้เองมันมีพระแม่ธรณีเข้ามานะครับผมเป็น ความพิศวาสของพระแม่ธรณีพูดง่ายคือเป็นการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวของวาชุไงแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับพอเคลียร์ได้นะครับผมตัววาชุเนี่ยก็มีการเดินไปเที่ยวในเมืองก็ไปเจอตัวตาต้าไงก็มีการเที่ยวชมเมืองมีการที่ตัวนักผจญภัยที่เป็นแมวก็มีการปล่อยให้คนร้ายลูกสมุนของเจ้าเมืองเข้ามาจัดการวาชุเพื่อจะดูว่าวาชุสามารถปกป้องตาต้าได้ไหมผลก็คือปกป้องได้แต่ทีนี้เองมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือ
มันจะมีกองทัพกอบลินบุกเมือง
ตัวของวาชุก็ต้องออกไปช่วย
แต่ในระหว่างที่สู้จนเจอกอบลินคิง แต่ในระหว่างที่กำลังต่อสู้ตัวนักผจญภัยแมวสาวที่เป็นองครักษ์ของตาต้ากลับมาบอกว่า
เจ้าเมืองเนี่ยได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดโดยการกินลูกแก้วอะไรแล้วก็ชิงตัวตาต้าไปทำให้ราชันมังกรดำนะครับซึ่งรับทราบเหตุการณ์นี้ก็ออกไปช่วยวาชุแล้วก็จัดการพวกฝูงกอบลินนะครับผมกลายเป็นฮีโร่ของเมืองไปในขณะที่ตัววาชุเนี่ยก็มุ่งหน้ากลับไปช่วยตาต้าเขาก็สามารถจัดการกับเจ้าเมืองได้อย่างง่ายได้แล้วก็สารภาพรักนะครับผมคล้ายๆกับสูตรเดียวกันของซาโลน่านะครับว่าระหว่างต่อสู้เนี่ยก็มีการสารภาพรักนะครับผมตรงนี้เองมันก็ทำให้ตัวของตาต้าหน้าแดงครับผมในขณะที่พระเอกพูดไปตรงๆว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยประมาณนะครับผมต่อให้ผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเขาคิดว่ามัน เป็นสิ่งที่เรียกว่าเธอเนี่ยงดงามอยู่นะครับเพราะว่าตัวของตาต้าเนี่ยก็จะมีปมด้อยตรงนี้ด้วยนะครับผมที่เธอนะครับเป็นสาวขายบริการไงมีการขึ้นงานเธอก็เลยค่อนข้างที่จะเก็บกดแต่พระเอกก็บอกไปว่าเขาไม่สนใจเรื่องนี้คิดว่าตาต้าเนี่ยยังเป็นผู้หญิงที่ดีอยู่นะครับแต่สิ่งที่วาชุคาดคิดไม่ถึงก็คือวันรุ่งขึ้นในครอบครัวของตาต้าทั้งพ่อทั้งแม่เธอและก็ดูแลสถานขายบริการซึ่งเป็นเพื่อนของ guild master เนี่ยก็ได้พากันหลบหนีไปทำให้พระเอกแห้วอีกรอบหนึ่งในเมืองนี้พระเอกก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาเป็นอัศวินที่เฝ้าประตูเมืองตอนที่วาชุเข้าเมืองเนี่ยก็ได้คนนี้ช่วยตอนที่ป้องกันเมืองก็ได้คนนี้ช่วยเปิดประตูทำให้นักผจญภัยเนี่ยออกไปสามารถช่วยนักผจญภัยที่อยู่ข้างนอกได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมาหาวาชุที่เหมือนกับหมดไร้ญาติแล้วก็ได้ปลุกปลอบให้วาชุที่กำลังสิ้นหวังให้มีกำลังใจมากขึ้นก่อนที่เขาจะบอกความฝันของเขาก็คือเขาอยากจะไปเป็นอัศวินที่เมืองหลวงวาชุก็เลยตัดสินใจไปด้วยกันเมืองหลวงในที่นี้ครับมันเป็นคนละอาณาจักรของพระเอกมันเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะครับผมบ้านเกิดของวาชุเนี่ยมันจะอยู่ทางใต้นะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าโอเคไปที่ไหนก็ได้ที่แบบไม่ใช่ บ้านเดิมตัวเองคือจริงๆก็คือไม่อยากเจออาเรียไม่อยากเจอผู้การในสภาพที่ตัวเองนะครับผมไม่มีผู้หญิงเนี่ยมันก็เลยเดินทางที่จะไปเมืองหลวงของอาณาจักรแห่งใหม่นะครับผมซึ่งเป็นอาณาจักรที่ตัวอายุกำลังใช้ชีวิตอยู่นี้นะครับในขณะเดียวกันทางด้านของตาต้าก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ก็เลยอาศัยเส้นสายของหัวหน้าสถานเริงรมย์ที่เคยเป็นอดีตนักผจญภัยเนี่ยเข้าไปอาศัยพักอยู่ในหมู่บ้านเอลแน่นอนก็ได้เจอตัวซาโรน่าทั้งคู่ก็เลยคุยกันและรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยรักวาชุและก็คิดจะเป็นผู้หญิงในฮาเร็มของวาชุก็เลยออกเดินทางคู่กันเพื่อจะตามหาวาชุนะครับผมนี่เป็นการจบในเรื่องเล่มหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันวานสุดอาภัพ สำหรับเนื้อเรื่องวันวานสุดอาภัพอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมเคยอ่านเป็นการ์ตูนมาแล้วนะเวอร์ชันแรกที่อ่านเนี่ยเป็นเวอร์ชัน reboot เนื้อเรื่องมันก็จะคล้ายๆกันนะคือ main หลักจะคล้ายกันแต่จะแตกต่างกันที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่พอได้อ่านนิยายแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกงงๆว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกันก็เลยลองไปค้นๆเวอร์ชันแรกมานะครับก็เลยทำให้ทราบว่า novel มันจะคล้ายกับเวอร์ชั่นของการ์ตูนในเวอร์ชันแรกมากกว่ามันจะมีจุดที่แตกต่างกันยิบย่อยนะครับผมแต่ในเรื่องโทนหลักเนี่ยมันคล้ายๆกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับผมขอตรงนี้ไว้เลยว่าอย่ามาบอกครับเนื้อเรื่องมั่วนะครับผมว่าอันนี้คืออิงจากเนื้อเรื่องของ ไลท์โนเวลนะ ส่วนความสนุกของมันก็อย่างที่บอกครับผมว่าเล่มนี้ จากข้อมูลนะครับคือมันเขียนเป็นนิยายออนไลน์มันจึงไม่เหมือนกับ novel หลายเรื่องครับที่เรามีความรู้สึกว่าพอจบตอนก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่เป็นการสู้บอสเป็นเนื้อเรื่องอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าโอเคมันจบเล่มแรกนะอันนี้คือมันเหมือนว่ามี2 quest ใหญ่ๆนะครับก็คือ quest ของซาโรน่ากับ quest ของตาต้าพูดตรงก็คือเป็นการได้หัวใจผู้หญิง2คนแต่มันก็ถือว่าเหมือนเป็นเรื่องย่อยๆที่ว่าไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากคือ peak ที่เรียกว่าเหมือนเป็นการสู้แบบจบปิดเล่มเหมือนกับ light novel ทั่วไปนะแต่ถามว่ามันสนุกไหมเรื่องนี้ผมให้เลยนะครับผม rank B บวก เพราะความสนุกและความน่าสนใจบวกกับบุคลิกตัวละครนะครับอ่านลื่นไหลและอยากอ่านนะครับมันเห็นถึงความสนุกไงเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีไคลแม็กซ์ที่ว่าทำให้เราลุ้นระทึกไปเพราะว่าพระเอกมันเก่งไงมันก็เลยให้ B บวกไปก่อนนะครับผมเหมือนกับว่าจุดประสงค์เนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้มีผู้หญิงเข้าฮาเร็มคนแรกพระเอกจะเสียตัวเมื่อไหร่ไม่ใช่นะครับผมไอเลข18เนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอก ผลมันก็คือว่ามันทำให้เราสนุกและชวนติดตามไปกับมันถึงความสนุกของวันวานสุดอาภัพไงมันอ่านได้เรื่อยอยากติดตามตัวละครฉากต่อสู้นะครับตัดไปได้เลยเหมือนว่าเป็นอีเวนท์ที่มาเสริมทำให้พระเอกได้หัวใจหญิงสาวมากกว่ามันจึงเป็นจุดที่ทำให้เราอยากรู้ไงว่าผู้หญิงคนนี้จะได้เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่นะครับผมมันให้อารมณ์ความรู้สึกนั้นมากกว่าในการมานั่งดูฉากต่อสู้นะหรือมาดูว่าศัตรูเป็นใครแน่นอนว่าทีนี้มันก็จะมีศัตรูที่วางพล็อตไว้ก็คือว่าจะเป็นพ่อค้าเร่อยู่คนหนึ่งที่เอาผลึกอะไรที่ให้คนกินแล้วกลายเป็นปีศาจอะไรพวกนี้มันก็จะมีนะครับผมซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเรื่องเสริมมากกว่านะเพราะว่าเนื้อเรื่องหลักจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของพระเอกที่กำลังการหาหญิงสาวที่จะเข้าฮาเร็มมันเป็นมุกอะไรที่เรียกได้ว่า แปลกนะผู้ชายที่ตั้งใจจะเป็นเจ้าฮาเร็มเนี่ยปกติหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่มีหรอกมันจะมีช่วยโลกมันจะมีเอาตัวรอดอะไรอย่างนะครับผมหรือว่าพระเอกจะอยู่เฉยๆแบบไม่คิดทำอะไรแต่ว่ามีเรื่องมาหาแต่ในนี้พระเอกครับผมพูดง่ายๆคือมีเป้าหมายคือจะหาคนรักหาผู้หญิงในฮาเร็มมันก็จะสับสนไปบ้างครับเรามีความรู้สึกว่าการสร้างฮาเร็มเนี่ยมันโดนเป่าหูมาก็มีความคิดว่าจะไปป่นกระดูกในโคแมนเชอร์ที่ปั่นหัวเข้ามานะครับแต่จริงๆพระเอกก็ไม่ไปหรอกเพราะพระเอกจริงๆลึกเนี่ยมันก็อยากมีฮาเร็มเหมือนกันนะอยากมีผู้หญิงที่เขารัก เขาก็เลยออกเดินทางต่อไปซึ่งตอนนี้ฮาเร็มที่มีชัวร์ๆนะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณ5คนเอาที่จับต้องได้ครับผมหรือจับต้องไม่ได้ก็ไม่รู้มีเทพธิดา2คนกับมีมังกรเมียอาส่วนอีก2คนที่จะตามมาก็คือซาโลน่ากับตาต้าครับที่กำลังตามมาซึ่งไม่รู้ว่าเล่ม2จะเจอเปล่าพูดง่ายๆคือมันก็เป็นจุดอีกจุดนึงอะที่ทำให้ผมอยากจะซื้อเล่ม2ต่อนะ เพราะอยากจะให้ตัวของซาโลน่ากับตาต้าเนี่ยที่ตามมาเนี่ยได้เจอกับพระเอกในเล่ม2ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลมากมายคือไม่ค่อยได้อ่านภาษาญี่ปุ่นนะเพราะบางคนที่เขาอ่านญี่ปุ่นอ่าน spoil แล้วเนี่ยเขาจะรู้นะว่ามันจะเจอกันเมื่อไหร่อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ผมรู้ว่าพอจะมีรู้คร่าวๆคือมันมีฮาเร็มแน่นอนแล้วก็มีหลายคนด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยให้ความสนุกและความน่าสนใจอยากจะติดตามนะครับผมในเรื่องถึงแม้ว่าเล่มหนึ่งนะครับผมมันจะธรรมดาไปหน่อยแต่โดยความสนุกโดยความสนใจของพล็อตเรื่องของมันเนี่ยมันอ่านได้ลื่นไหลมันเลยอยากทำให้ผมเนี่ยอยากจะติดตามมันต่อไปอีกอยากจะอ่านมันต่อไปอีกอยากจะรับรู้เรื่องราวของวาชุอยากจะรับรู้เรื่องราวของหญิงสาวที่จะเข้าฮาเร็มของเขาพูดง่ายคือมันให้ความสนุกให้ความน่าสนใจตรงนี้คือเป็นจุดขายของเรื่องนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะให้แค่แรง B บวกอะแต่ว่าพอถึงจุดลุ้งระหว่างสาวๆนะครับมันก็มีการกระตุ้นมีการอะไรนะครับผมทำให้เราอยากรู้เรื่องอยากอ่านต่อไปนะคือมันได้เปรียบตรงนี้นะมันไม่ได้ไปกระตุ้นฉากต่อสู้ไม่ได้ไปกระตุ้นฉากไคลแม็กซ์อย่างอื่นนะหรือในเรื่องอะไรมาก หรือในเรื่องอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่าจุดขายของเรื่องนี้ผมว่ามันอยู่ที่การได้สาวๆเข้าฮาเร็มนะ <laughs> จากการที่อ่านเล่มหนึ่งนะต้องบอกก่อนมันก็เลยทำให้เราอยากอ่านต่อชวนอ่านต่อนะครับผม มันจึงเป็นอะไรที่สนุกน่าสนใจและชวนติดตามอ่านนะครับผมสำหรับวันวานสุดอาภัพยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับจริงๆเล่มนี้ก็ลุ้นอยากให้อ่านเล่ม2ก็คืออยากจะลุ้นๆว่าเมื่อไหร่ซาโลน่านะครับผมกับตาต้าเนี่ยจะได้เจอพระเอกทีนะครับผมพูดง่ายๆคือจะเป็นผู้หญิงในฮาเร็มแล้วก็อยากจะรู้ว่าจะมีฉากอะไรเขียนอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับ